หลายคนติดปัญหานี้อยู่นะครับว่าก็เล่นเวทมาสักระยะแล้วนะ แต่ทำไมกล้ามเนื้อมันไม่พัฒนาให้เห็นผลลัพธ์สักที <laughs> โอเคครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนลองไปเช็คนะครับ หนึ่ง เราเล่นเวทกันถูกไหมครับ เพราะอันนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่นเวทแต่เราเล่นไม่ถูกเราโฟกัสไม่ได้ แล้วก็ไม่โดนกล้ามเนื้อที่เราจำเป็นที่จะต้องให้เขาพัฒนา เช่น เราเล่นอกนะ แต่มันไปโดนไหล่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันไม่โอเค ดังนั้นเราต้องไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมก่อนว่าการเล่นเวทที่ถูกเนี่ยทำยังไง แล้วเราก็อาจจะมีการอัดคลิปวิดีโอเราไว้ แล้วก็ลองเทียบซิว่าเราทำถูกหรือเปล่าแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ลองเช็คด้วยครับว่าเรามีการปวดเมื่อยจุดที่เราเล่นไหมโอเคนะครับ ข้อสองเลยครับก็คือ เราเล่นหนักหรือว่าเบาไปไหม เพราะบางคนเนี่ยโอ้โหเล่นถูกนะแต่เล่นเบามาก พอเบาแล้วมันก็ไม่ค่อยปวด ไม่ค่อยพัฒนาอยู่แล้ว พอเล่นหนักไปก็อาจจะระบมบอบช้ำจนบาดเจ็บไปเลย ซึ่งมันก็ไม่โอเค สามเลยครับก็คือเรา cardio หนักเกิน limit ไหมครับ เพราะถ้าเกิดว่าเรา cardio กันเยอะมากเกินไป มันก็ส่งผลกระทบต่อกล้ามเนื้อเหมือนกันที่เขาบอกว่า cardio เยอะมันก็อาจจะทำให้กล้ามเนื้อเราหายอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้น cardio ก็อย่าหนักเกินไปนะสี่ครับก็คือเรื่องของอาหารการกิน กล้ามเนื้อจะพัฒนาได้สารอาหารเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆครับ ลองเช็คซิครับว่าเรากินได้ครบทั้ง ห้า หมู่ในสัดส่วนที่ดีกับความต้องการของร่างกายหรือเปล่า และข้อ ห้า ข้อสุดท้ายครับก็คือการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอ เพราะกล้ามเนื้อเราจะมีการฟื้นฟูในช่วงเวลาที่เรานอนหลับพักผ่อนด้วย ขอให้นอนหลับได้อยู่ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง ถ้านอนได้อยู่ประมาณนี้กล้ามเนื้อจะฟื้นฟูดีมาก ถ้ายังไงลองไปเช็คต่างๆนานาตามข้อที่ผมบอกไปนี้ แล้วลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ